ฮัลโหล เห็นเจอชุดไหนพี่เนี่ยรุ่นไหนเนี่ยอ๋อไอ้นี่แมปสุราษฎร์บ่เออได้ไอ้เฮ้ยจะไปยากมันเช้าไว้เพื่อนห้ำหยอจังหวัดกันนะ หยางคนยังเครียดนี่ไง มันสูบอะไรมันออกฟังเอากับข้าวข้าวเนี่ยยากมันโทรสั่งจมูกว่านคุณ ฮัลโหลนั่นโทรมาอีกแล้วฮะแบ่งบ้านหน้าบ่1.9เอาไปยังไงเนี่ยหาชุดคุณวะโอ้ยมันเห็นบ่ทันหรอกเอาชุดเดียวซะก่อน โอ้มาอีกแล้วเดือกทิ้งในโทรศัพท์นี่ นี่เนี่ยของมีชู้นี่แล้วเนี่ยเอาไปใช้พ่อแพ็คเนี่ยเอา เฝ้าคักเฝ้าเนี่ยมันคนเฝ้า เฝ้าเขาโทรสั่งกันหมู่บ้าน นั่นโทรมาอีกแล้วอุ้ยเนาะโมเดียวจักเทือดอกทั้งพักหน้าโมเนี่ย ฮัลโหลโอ้มันหลายเครื่องครับฮัลโหล ไอ้ต้นวะสาแก้วอ่ะ ส่งรถตู้นี่วะต้องการใช้ด่วนวะต้องการใช้ของเลยตีรุ่นไหนกว่าโอ้เจ้าของรถบอกว่าที่เอาเองเพียงคือจังมาได้บ่สาแก้วส่งรถตู้อยู่ห้องปู่ตี เออได้ไอ้ได้เตรียมรับเลยนะ เลี้ยงนี่ละ คุณว่ารัดคิวให้เลยนะ บ่เดียวจักเทือดอกทั้งพักน้ำเลย